สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับนุ่มนิ่มอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นุ่มอยู่กับ ฟอร์ด Ranger Wildtrak นะครับคันนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับแต่เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทคันนี้นะครับจับมาแต่งชุดแต่ง Raptor แบบหล่อๆกันเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าเวลาเอาตัว Wildtrak เนี้ยมาใส่ชุดแต่ง Raptor จะเป็นยังไงมาชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับเพื่อเพิ่มเติมนะครับก็ใส่เป็นตัวชุดครอบด้านหน้าเข้ามานะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวเดียวกันกับ Raptor เลยนะครับเพราะว่าเป็นชุดเดียวกันกับ Raptor นั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะครับก็เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับเปลี่ยนกันชนจากตัวกันชนเดิม Wildtrak นะครับก็จับตัวกันชน Raptor เข้ามาใส่นะครับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับก็จะเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับกับตัว Raptor นะครับเนื่องจากตัว Wildtrak ที่เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อสิบ speed bi-turbo นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้นะครับจับมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนียนมากเหมือนมากเลยนะครับแยกไม่ออกเลยนะครับเวลาที่ลูกค้าวิ่งบนท้องถนนเพื่อให้ตัวรถนั้นดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีการเปลี่ยน นะครับช่วงล่างนะครับอ่ามาดูกันนะครับช่วงล่างนี้นะฮะ นี่เลยครับผม ในการเปลี่ยนช่วงล่างช่วงล่างนี้นะครับก็เปลี่ยนล้อใหม่นะครับเป็นแม็กอัลลอยขนาดยี่สิบสองนี้ออฟสี่สิบสี่นะครับยางแบบ oversize นะครับเป็นยางแบบใหญ่ๆเลยนะครับเป็นยาง เอ็ม ที นะครับเอาใจสายออฟโรดเลยนะครับคันนี้ยกเพิ่มสองนิ้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนปีกนกใหม่นะครับก็คือปีกถ้าเกิดลูกค้าใส่ปีกนกเดิมนะครับมันก็จะทำให้การกินหน้ายางนะครับกินข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไปแต่ถ้าเราเปลี่ยนปีกนกใหม่นะครับมันก็จะทำให้การขับขี่นั้นดียิ่งขึ้นทำให้ผิวสัมผัสของล้อนะครับสัมผัสเท่ากันการกินหน้ายางก็เท่ากันนะครับตัวซุ้มล้อนี้นะครับก็เป็นชุดเดียวกันกับตัว Raptor เลยนะครับเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับใส่แล้วดูหล่อมากๆนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นยาง oversize ก็จะมีล้อล้นออกมานิดนึงนะครับเอาใจลูกค้าสายเมกาเลยนะครับเอาใจสายลุยเลยนะครับคันนี้นะครับผม อ่ามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ออปชันต่างๆของตัว Wildtrak นะครับคันนี้นะฮะก็บอกเลยครับว่าจัดเต็มมากๆไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับผม อ่าคันนี้เน้นแต่งแบบเรียบๆแต่ดูหล่อนะครับก็จะติดเป็นกันสาดมาให้นะครับแล้วก็ตัว เบ้ามือเบ้ารองมือเปิดนะครับ พื้นที่สัมผัสที่มักจะเกิดรอยนั่นเองนะครับตัวราวหลังคานี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการนะครับก็สามารถถอดเก็บได้นะครับท่านผู้ชมเนื่องจากตัว Wildtrak นี้นะครับจะมีจุดยึดที่ถูกออกแบบมาสำหรับที่จะไขสกรูนะครับแล้วก็ถอดออกได้นั่นเองนะครับตัว ราวหลังคาตรงนี้นะครับก็รองรับน้ำหนักได้จริงนะครับไม่ใช่ราวหลังคาที่ติดตั้งแบบเพื่อความสวยงามนะครับแต่ถูกออกแบบจากทางโรงงานและวิศวกรรมฟอร์ดนะครับทำให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงมากนะครับผม ถัดมาในส่วนของตัวชุด roll bar ตรงนี้กันบ้างครับตัว roll bar นี้นะครับเป็นชุดที่มาจากทางโรงงานเลยนะครับเพื่อให้ตัวรถนั้นดูมีมิติและดูดุขึ้นนะครับก็เป็นการทำสีนะคะตรงสีเดิมนะครับจะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับก็ทำเป็นโทนสีดำด้านแล้วก็ผิวนะครับถ้าเกิดใช้มือสัมผัสนะครับจะเป็นผิวด้านๆนะครับข้อดีของ การทำสีผิวดำด้านก็คือมันจะไม่เกิดรอยนั่นเองนะครับเวลาที่แบบเราใช้งานนะครับบางทีเป็นรอยนิ้วมือต่างๆนะครับมันจะมองไม่เห็นนั่นเองนะครับมันจะกลืนไปกับโทนผิวของตัว roll bar ที่เราทำใหม่นะครับ ติดสติกเกอร์แบบเรียบเรียบเรียบหรูนะครับดูแพงมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับก็ใส่เป็นชุดครอบโทนเดียวกันทั้งคันเลยนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะเป็นครอบฝากระบะด้านท้ายนะครับตรงตัวครอบนี้นะฮะก็จะเว้าตัวโลโก้ Ranger นะครับหรือลูกค้าอยากได้แบบชุดครอบแบบเต็มๆก็ได้นะครับก็จะเป็นการ ติดตั้งตัวย้ายจากกล้องเดิมมาใส่ใหม่นั่นเองนะครับก็มีให้ลูกค้าได้เลือกเช่นเคยนะครับ เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายนะครับและก็บอกเลยนะครับว่าปลอดภัยมากๆนะครับเพิ่ม พื้นที่บรรทุกสัมภาระนะครับก็คือจะมีนี่ เอาใจสายแคมปิ้งเลยนะครับก็สำหรับการติดตั้ง Roller Lift นะครับ Roller Lift ที่ลูกค้าเลือกนะครับเป็นของทางค่าย Hamer นะครับเราก็มีหลายแบรนด์หลายเกรดหลายราคาให้ลูกค้าได้เลือกถ้าเกิดลูกค้าอยากจะใช้งบที่ไม่สูงมากเราก็มีหลายค่ายให้ลูกค้าได้เลือกใช้นะครับค่ะคันนี้นะครับลูกค้าติดตั้งเป็นของทางค่าย Hamer นะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดด้วยรีโมทหรือจะเปิดปิดด้วยปุ่มที่ถูกติดตั้งไว้นะครับแล้วก็มีการ เจาะจุดระบายน้ำนะครับคันนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าเอาใจสายแคมปิ้งนะครับแถมตัวนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้บนตัว Roller Lift อีกด้วยนะครับ แต่ว่าก็เป็นน้ำหนักที่ไม่เกินสเปคของมันนะครับ ก็จะมีแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อก็จะมีรองรับน้ำหนักได้แตกต่างกัน บางแบรนด์ก็รองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับฝาท้ายผ่อนแรงถูกติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งแต่งได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เพื่อเพิ่มปลอดภัยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะใส่เป็นที่ล็อกกุญแจมาให้จากทางโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดไม่ได้นั่นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดแต่ง Wildtrak คันนี้แปลงเป็นชุด Raptor นั่นเองนะครับหล่อมากๆเลยครับ นอกจากสเปครถนะครับ แล้วก็ชุดแต่งหล่อๆแล้วเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ อ่า นี่เลยครับ ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ถือว่ากว้างขวางมากๆ แล้วก็ในส่วนของปีกนกเดิมนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นสเปคโรงงานนะครับ นุ่มก็ทำการคืนให้นะครับ หรือลูกค้าสามารถที่จะเลือก turn ได้อีกด้วยนะครับผม อ่า มาดูผู้โดยสารตอนหน้านะครับ กับผู้ขับขี่นะครับ ภายในกว้างขวางมากนะครับ ตัว Wildtrak นี้นะฮะก็มาพร้อมกับเบาะหนังพรีเมียมนะครับ ก็จะมีบางจุดที่ใช้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เนื่องจากเอาไว้ซับเวลาแบบ อายุการใช้งานของเบาะหนังถ้าใช้ไปนานๆมักจะเกิดรอยแตกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ยืดหยุ่น แล้วก็ระบายเรื่องความร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินได้ด้วยตะเข็บสีส้มนั่นเองนะครับผมภายในโดดเด่นอยากเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ ก็คือแบบนี้เลยหัวเกียร์ก็จะมีตัวชิปให้ด้วยนะครับผม และก็หน้าจอของตัว Wildtrak จะได้ใหญ่กว่าตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนั่นเอง พวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะครับ มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ จัดได้ว่าออปชันความปลอดภัยให้มาเต็มมากๆนะครับ แล้วก็มี Push Start นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนออโต้อีกเช่นเคยนะครับผม การใช้งานนี่คือแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะใช้บนทางเรียบออฟโรดนะครับ หรือว่า อาจจะใช้ทั้ง on road หรือ off road ก็คือตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับผม เอาใจสายแคมปิ้งกันเลยนะครับคันนี้นะฮะ ก็คือแบบกำลังเหลือๆเลยครับ สองร้อยสิบ แรงม้ากับ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดตัวนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็ทักมักจะถามว่าแบบ ขับสองเนี่ยจะเอาไปออฟโรดได้ไหมนะครับ บอกเลยนะครับว่าเหลือๆระบบต่างๆที่เราใส่มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น traction control ระบบ diff lock นะครับ บอกเลยนะครับว่าไปได้ แต่ต้องถ้าเกิดแบบไม่เป็นทางหล่มหรือทางโคลนที่ลึกมากนะครับ แต่ถ้าเป็นทางหล่มทางโคลนที่ลึกมากนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าขับสี่ก็ไปยากพอสมควร ก็จะแนะนำให้ลูกค้าติดตัววินลากจูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดวินหน้าและวินหลังนะครับ บอกเลยนะครับออฟโรดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ กับชุดแต่งออฟโรดนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าชอบชุดแต่งแบบนี้สามารถแต่งได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แคปสี่ประตู เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport หรือว่า Wildtrak นะครับ คันนี้นะครับใส่ได้กับชุดเลยนะครับหล่อๆแบบนี้ติดต่อนุ่มนิ่มเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบรีวิวก่อนนะครับ สวัสดีครับ